สวัสดีครับวันนี้แมตช์เดือดกำลังจะมาครับผมก็จะมาเปิดสถิติของฟุตซอลทีมชาติไทยครับในการเจอกันกับทางทีมชาติบราซิลในฟุตซอลโลกนะก่อนจะมาพูดถึงการพบกันก็มาพูดถึงในฟุตซอลโลก 2024 ก่อนนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติบราซิลนัดแรกชนะทางคิวบาไป 10-0 นะครับแล้วก็นัดที่ 2 ก็ชนะโครเอเชียไป 8-1 ก็มี 6 คะแนนแล้วก็รั้งอันดับ 1 ของตารางนะครับแล้วก็ทางทีมชาติไทยของเราฟอร์มก็ดีเดือดพอสมควรนะครับผมแมตช์แรกก็ชนะทางโครเอเชียไปนะครับ2-1ครับแล้วก็แมตช์ที่ 2 ชนะทางคิวบาไป 10-5 แบบใจหายใจคว่ำเลยทีเดียว แต่ก็ชนะมาได้ครับยิงเยอะเลย แล้วก็มี 6 คะแนนเท่ากับทางทีมชาติบราซิลครับแต่ประตูได้เสียทางบราซิลดีกว่าไทยนะแล้วก็มาเข้าสู่สถิติในการเจอกันครับผมในฟุตซอลโลกนะครับทีมชาติไทยกับทีมชาติบราซิล ก็เคยเจอกันแค่ 1 ครั้งเท่านั้นเองต้องบอกว่าเจอกันครั้งแรกและครั้งเดียวครับก่อนที่จะเป็นฟุตซอลโลก 2024 นะก็ย้อนไปเมื่อฟุตซอลโลก 2004 ที่ไต้หวันครับหรือว่าไชนีสไทเปนะครับตอนนั้นทางทีมชาติบราซิลก็ชนะทีมชาติไทยไป 9-1 เลยทีเดียว แล้วก็มาเปิดสถิติผู้ทำประตูในครั้งนั้นนะครับทั้งทีมชาติบราซิลและทีมชาติไทยครับจาก footage ที่มีใน YouTube นะผมก็ลูก 1 ลูก 2 เขาไม่มีภาพให้ดูนะก็มาเป็นลูกที่ 3 เลยนะครับคนที่ทำประตูแรกเป็นทางชูมาเกอร์นะครับผมนาทีที่ 3 ครับลูกที่ 2 เป็นฟาเกาครับเทพฟุตซอลตอนนั้นยิงประตูได้นาทีที่ 16 นะแล้วก็ลูกที่ 3 เป็นทางโทเบียสนะครับผมนาทีที่ 24 แล้วก็ลูกที่ 4 เป็นทางอีดิโอนะครับผมนาทีที่ 26 นะครับก็มาลูกที่ 5 ก็เป็นคนเดิมครับอีดิโอนาทีที่ 30 แล้วลูกที่ 6 ของทีมชาติบราซิลก็เป็นทางเลอันโดซีมี่ครับผมยิงนาทีที่ 35 ครับทีมชาติบราซิลก็นำไทยต่อเลยครับผมนาทีที่ 36 นะครับเป็นลูกที่ 7-0 ก็คนยิงไปทางฟาเกาครับยิงธรรมดาไม่ได้ต้องยกลูกดีดจากด้านหลังครับแล้วก็ยิงผ่านผู้รักษาประตูแบบเหนือชั้นเลยทีเดียว เราไปหาภาพดูใน YouTube นะครับอันนี้ก็เป็นภาพนิ่งนะแล้วจากนาทีที่ 36 7-0 แล้วก็มานาทีที่ 37 เลยนะครับลูกที่ 8-0 ก็เป็นทางเลียนโดซิมี่ครับ ยิงลูกที่ 2 ของตัวเองด้วยนะเป็นลูกที่ 8-0 แล้วก็มาถึงลูกตีไข่แตกของทีมชาติไทยครับยิงได้นาทีที่ 38 ครับผมเป็น1-8 ครับผู้ที่ยิงในวันนั้นก็เป็นทางเลิศชายอิสลาสุวิภากรครับตอนนี้ก็เป็นหน้าเป้า แล้วก็ต่อลูกสุดท้ายครับลูกที่ 9 ของทางบราซิลครับก็เป็นคนเดิมครับจากลูกที่ 8 นะก็เป็นทางเลียนโดซิมี่ครับยิงเข้าไปนาทีที่ 39 ก็ยิงข้างเสากันเลยทีเดียว แล้วก็จบที่ตรงนี้ครับทางตอนนั้นทีมชาติบราซิลในรอบแบ่งกลุ่มก็ชนะทีมชาติไทยไปครับ9-1ลืมบอกไปครับทางโค้ชของทีมชาติบราซิลครั้งนั้นก็เป็นทางเฟอร์นันโดเฟเรตตินะครับผมส่วนโค้ชทีมชาติไทยครับก็เป็นชาวบราซิลนะครับผมชื่อก็จะยาวนิดนึงนะครับก็เป็นทางเกลาซิโอเดคาสโตโอลิเวล่านะครับและฟุตซอลโลก 2004 ในครั้งนั้นนะครับผมทีมชาติไทยจบที่ 3 นะครับจากตารางคะแนนก็บราซิลอยู่ที่ 1 ครับมี 9 คะแนนที่ 2 ก็เป็นสาธารณรัฐเช็กนะครับผมมี 6 คะแนนนะครับทีมชาติไทยมี 3 คะแนนอยู่ที่ 3 ครับก็ยิงไป ทั้งหมด 5 ประตูเสีย 13 ครับประตูละ 8 นะที่ 4 เป็นออสเตรเลียครับแข่ง 3 นัดไม่มีคะแนน แต่วันนี้อย่าลืมทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติบราซิลครับครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ฟุตซอลโลกนะก็จะแข่งกันเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาประเทศไทย ช่องทางถ่ายทอดสดก็ที่สปอร์ต7นะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เช่นเดิมคอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ